ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 สวัสดีครับ FC ช่องช่างฝีมือทุกท่านครับ ก็จะมาพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ครับ ช่วงเย็นๆนะครับ โอ้ ฝนตก ตกหนักมากครับ หลายพื้นที่ก็เจอน้ำท่วมเหมือนกันครับ ตรงของผมนี่ก็ท่วมเหมือนกันครับ แต่มันท่วมได้ไม่นาน ประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำก็ลดลงแล้วครับ ครับ ตรงนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ แถวนี้ น้ำท่วม ท่วมถึงที่จอดรถผมนี่เลย ตรงนี้ ขึ้นมาถึงนี่เลย เมื่อวานเนี้ย โอ้ น้ำไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้ครับ มาปีนี้น้ำเยอะมาก ผมอยู่ตรงนี้มาหลายปีไม่เคยเห็นเจอน้ำที่มันฝนตกหนักขนาดนี้ คือน้ำมันท่วมตรงนี้เลยนะครับ ทุกที่จะไม่ค่อยท่วมอย่างนี้ครับ บางทีก็แค่บริเวณนั้นนะครับ แต่นี่ท่วมมาถึงนี่เลย คือน้ำมันไหลมาจากทุ่งมันนี้ เมื่อวานนี้ตกหนักจริงๆครับ หลายพื้นที่ เจอฝนถล่มหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้เข้าหน้าฝนนะครับ เข้าหน้าฝนแล้ว คันนะครับ คัน นี่ก็พูดถึงนะครับ น้ำท่วม เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ฝนตกหนักน้ำท่วม ไม่เคยเห็นฝนตกหนักขนาดนี้ครับ น้ำระบายไม่ทัน ท่วมครับ ท่วมครับ ท่วมนี้ แต่ท่วมไม่นานครับ แป๊บเดียวก็น้ำลดแล้ว ก็มีอะไรครับ มาพูดกันแค่นี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ